สวัสดีครับ ลักษณะของโซ่ยืดครับ โซ่ของจักรยานยืด สมควรเปลี่ยนใหม่ จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ เนี่ย โซ่มันจะไม่แม็กกับ ไอ้ฟันจานโซ่เนี่ย มันจะปีน แล้วก็ทำให้โซ่หลุดบ่อย นะปีนเยอะเลยครับเนี่ย โซ่มันยืด โซ่ใช้ไปนานๆเข้า มันก็จะเกิดการสึกหรอแล้วก็ยืด จะไม่แม็กกับ ฟันจานโซ่ จะต้องเปลี่ยนใหม่ครับ โซ่ที่เราจะมาเปลี่ยนใหม่ก็เป็นโซ่ 104L 104 ข้อ แบบนี้ครับ เป็นโซ่จักรยาน จะมีข้อต่อ เดี๋ยวเราจะแกะข้อต่อแล้วมาตัดต่อให้ดูครับ อันนี้ต้องแกะโซ่นี้ออกก่อน วิธีเอาโซ่เก่าออกนะครับ ดูมันมีข้อต่อไหม โซ่ส่วนมากจะมีข้อต่อ แล้วก็เอาข้อต่อออก แต่ในเส้นนี้มันไม่มีข้อต่อ เราจะใช้ ครีมตัดลวด ตัดสลิง ตัดก็ได้ แต่ผม มันยังไม่อยากใช้สลิง ไม่อยากใช้ครีมตัดเหล็กตรงนี้ ผมจะตัดแบบ ตัดโซ่ทีละข้อ ผมจะใช้ตัวนี้ตัดครับ เป็นข้อของโซ่มอไซค์ ตัดมาข้อหนึ่ง หรือจะใช้เป็นน็อตก็ได้ครับ แต่น็อตมันจะตัวบาง เราใช้2ตัวซ้อนกัน แต่อันนี้มันเป็นข้อต่อเป็นข้อของโซ่มอไซค์มันจะหนาหน่อย เราก็จับตัวนี้มาวางไว้ แล้วก็ ใช้โซ่เก่าอันเนี้ยวางตรงหมุดตรงเนี้ย มันตรงรูกับข้อต่อโซ่ แล้วก็ตอกตรงนี้ไป แล้วก็หาตะปูคอนกรีตมาฝนให้ตรงนี้บางนิดนึง พอที่จะสอดเข้าไปในรูนี้ได้ ก็ตอกลงไป เพื่อให้หมุดไอ้ โซ่เนี่ยมันหลุดขาดไหม ขาดออกง่ายๆครับ ไม่ต้องไปหาซื้อเครื่องไม้เครื่องมืออะไรให้ยุ่งยากเสียเงิน แล้วเครื่องมือเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยแข็งแรง เหล็กบาง เหล็กอ่อน เนี่ยครับ มี2ตัวแค่นี้ก็ตัดต่อโซ่ได้แล้ว เสร็จแล้วเราก็เอาโซ่ใหม่มา โซ่ใหม่นี่จะมีข้อต่อ แล้วก็ใช้ครีมแบบนี้ ใช้ครีมแบบนี้ ถอดตรง ข้อต่อโซ่ออกมา ตรงนี้จะเป็น มีรอยที่จะข้อต่อออกมา เราก็เอาใช้ครีม กดออกมา อันนี้ออกมาแล้วครับเนี่ยออกมาแล้ว แล้วตัวนี้แผ่นรอง เอาข้อต่อโซ่ออกแล้ว เราก็ใส่ร้อยใส่เข้าไป ในเฟรมของรถ ใส่เข้าไปในฟรี แล้วก็ใส่เข้าไปในจานโซ่ วัดความยาวของโซ่ที่ต้องการใช้ นะครับ เราดูข้างหลังเนี่ยมันถอยหลังได้ไหมดูถอยหลังได้นิดเดียว เดินหน้า เราควรจะตัดข้อนี้ ออกไปเพราะ จะทำให้โซ่ตึงจะเอาล้อหลังถอยหลังไปไม่ได้แล้ว เราควรจะ ตัดข้อนี้จะดีกว่า เอาตัดข้อบางครับ ข้อบางเหมือนอย่างเงี้ยอันนี้ข้อบาง ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นข้อบาง แล้วเราก็เอามือ กดไว้จับไว้ จะได้รู้ว่าเราจะต้องตัดข้อไหน จะต้องเผื่อไว้มีข้อต่ออีกหนึ่งข้อ นะครับแล้วตรงนี้วางไป ใช้ค้อนตอก อย่างที่ตัดไอ้ข้อเก่าออกนั่นนะ อันนี้ เรียบร้อยไม่ต้องไปซื้อเครื่องมือ ไม่ทนใช้ไม่ทน แล้วก็ร้อยเข้าไปเหมือนเดิม เมื่อตัดได้แล้วเราก็ร้อยเข้าไป ใส่ไปในฟรี แล้วก็ใส่ในจานโซ่อีกครั้งหนึ่ง นี่เราก็ใส่ข้อต่อไป ใส่ข้อต่อต้องใส่ด้านในก่อน ข้อต่อใส่ด้านใน เพื่อให้กิ๊บไม่อยู่ข้างนอก อันนี้มันจะตึงไปเดี๋ยวเราจะต้องเอาล้อนี่ เดินหน้ามาหน่อยหนึ่งอันนี้ปลดนี้ออกก่อน แล้วก็ใส่เข้าไป หวังว่าเพื่อนๆคงจะดู แล้วก็เข้าใจนะครับ เวลาโซ่เราขาดโซ่ยืด อายุการใช้งานและมากแล้วเราก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ได้เองแล้วใส่ตัวกิ๊บสุดท้ายคือตัวกิ๊บต่อโซ่เนี่ยใส่เข้าไป ใช้ครีมกด ปึ๊กหนึ่ง เข้าล็อกแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องนอนจับรถนอนหงายขึ้นเพื่อจะได้ปรับแต่งโซ่ คลายล้อหลังนี่สะดวกหน่อย เมื่อจับรถนอนหงายแล้วเราก็ใช้ประแจแหวนเบอร์15คลายน็อตแกนล้อหลังออกเบอร์15ทั้งสองฝั่ง เสร็จแล้วเราก็เอาโซ่ ใส่เข้าไปในฟรี เอาโซ่ใส่เข้าไปในจานโซ่ อันนี้ก็ขันน็อต ล้อให้ตึงให้แน่น ดูล้อส่วนนี้ ให้ความห่างจากเฟรมเนี่ยห่างเท่าๆกัน ทั้งสองฝั่ง ขันน็อตให้แน่น อย่าให้ตึงไปอย่าให้หย่อนไป ขนาดนี้ก็ใช้ได้นะไม่ตึงไม่หย่อนเกินไป ขันให้ตึง ใช้ได้แล้วครับไม่ตึงไม่หย่อนเกินไป โซ่ตึงไปก็ไม่ดี ทำให้อุปกรณ์ต่างๆเสียหาย ใช้ได้ ครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ การเปลี่ยนโซ่ใหม่ สวัสดีครับ